สกีรีสอร์ทหลายแห่งจัดเตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับนักท่องเที่ยวในช่วงฤดูหนาวนี้ อย่างผู้ประกอบการสกีรีสอร์ทในจางเจียโข่วมณฑลเหอเป่ย เจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวกล่าวว่า ในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และปีนี้ถ้าสภาพอากาศเอื้ออำนวย น่าจะมีนักท่องเที่ยวมากเป็นประวัติการณ์
会过后啊，现在设施特别好，
ผู้ที่ชื่นชอบสโนว์บอร์ดกล่าวว่าหลังจากการแข่งขันกีฬาฤดูหนาวสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ
然后身边的人来的也越来越多了。以前都买次卡，现在都变季卡了。
ได้รับการปรับปรุงอย่างมาก
同事平时周末也会一块儿过来来。
ทำให้มีผู้สนใจกีฬาฤดูหนาวมากขึ้น
我们预计全雪季的话，大比往年实现冰雪消费非常火热。
พนักงานของสกีรีสอร์ทคาดว่าน่าจะมีนักท่องเที่ยวกว่า หกแสนคนในปีนี้ มากขึ้นเป็น สอง เท่าจากปีก่อน ซึ่งช่วยกระตุ้นยอดการใช้จ่ายได้อย่างมาก ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน โมเหอ มณฑลเฮหลงเจียง ทางตะวันออกเฉียงเหนือของจีน หรือที่รู้จักกันในชื่อขั้วโลกเหนือแห่งจีน ก็มีนักท่องเที่ยวไปเยือนวันละกว่า สามพันห้าร้อย ครั้ง มากกว่าช่วงเวลาเดียวกันของปี สองพันสิบเก้า ถึง สองจุดห้า เท่า ในมณฑลจีหลินและเหลียวหนิง สกีรีสอร์ทหลายแห่งได้รับการปรับปรุงครั้งใหญ่ โดยขยายพื้นที่เล่นสกี และปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวก เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวจำนวนมาก
各个雪场的开业时间都提前了，雪道坡度的一个调整，整体落差的一个变化，在缆车的改造，大大提升我们滑雪体验值。
นักท่องเที่ยวบอกว่า สกีรีสอร์ทแทบทุกแห่ง มีพื้นที่เล่นสกีเพิ่มขึ้น มีเคเบิลคาร์และลิฟต์ใหม่ ทำให้ได้รับประสบการณ์ที่ดีขึ้น ซินเจียงซึ่งมีภูมิประเทศที่เป็นภูเขาและมีฤดูหนาวที่ยาวนาน กลายเป็นสวรรค์ของผู้ที่ชื่นชอบกีฬาฤดูหนาว และเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับนักเล่นสกี อย่างสกีรีสอร์ทแห่งหนึ่งในอัลไตของซินเจียง ก็มีนักท่องเที่ยวมาเยือนนับแสนครั้ง ตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมา ส่วนที่เมืองฮูฮอต เขตปกครองตนเองมองโกเลียในทางตอนเหนือของจีน เป็นอีกจุดหมายปลายทางของนักเล่นสกี มีลานสกีในร่มสำหรับผู้ที่ไม่ชินกับอากาศหนาว ไว้คอยต้อนรับนักท่องเที่ยว